随你的便นะคะต่างกันไหมครับนะมีคนถามมานะคะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะเราจะทำเกี่ยวกับคำว่าแล้วแต่ไปก็คือคำว่า随便นะ随便你ใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่า随你的便เนี่ยต่างกับ随便你ไหมถามก็คือต่างกันทุกคน ต่างกันที่语气ก็คือแบบเหมือนกับว่าน้ำเสียงหรือว่าอารมณ์นะก็คือความหมายนั่นเองนะคะคำว่า随便你ค่ะมันแปลว่าแล้วแต่คุณได้เลย คือแบบไม่มีอะไรแบบแอบแฝงนะคือว่าพูดในทุกกรณีได้ เช่นว่าแค่บอกว่าสมมติจะกินข้าวอ่ะแล้วแต่เลยนะเลือกเลย อารมณ์ดีพูดได้เหมือนกัน随便你นะคะหรือว่าบางทีก็แบบ随便你ป่ะแล้วแต่เธอแล้วกันอย่างเงี้ยก็คือก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่คำว่า随你的便นะคะมันจะมีความแบบว่า เวลาคนพูดนะคะก็คือเหมือนจะบอกประมาณว่าไม่ได้สนใจคนที่ถูกพูดคำนี้ เช่นว่า随你的便ก็คือเหมือนกับว่าแบบอ่ะทำแล้วก็ทำไปเลยนะไม่สนใจฉันนะไม่สนใจเธอละทำอะไรก็ทำไปเลยก็คือแบบแล้วแต่เธอสะดวกยังไงก็ทำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความแบบนี้อยู่ก็คือว่ามีความไม่สนใจอยู่ในนั้นนะคะแต่คำว่า随便你มันเป็นการอะไรคะตามใจใช่ไหมฉะนั้นก็คือต่างกันที่นี่ค่ะ随你的便คือ แล้วแต่เลยเธอทำแล้วก็ทำนะคะไม่สนใจ แต่ว่า随便你มันจะมีความแบบเออแล้วแต่เลยนะแต่เลยแบบฉันยังก็ได้แล้วแต่เธอเลยเธอเลือกเลยอย่างเงี้ย我随你อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ต่างกันที่ประมาณนี้ค่ะ